Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาแบมจ๋า
แต่วันนี้มีอะไร วันนี้มีอะไรสัมภาษณ์เหรอครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค
เอาแบมจ๋ากับการทำงานกับ Friend of เค เอฟ ซี เป็นไงบ้าง
อ่าครับผมเอาจริงๆก็ดีครับก็แบบเขาก็ support หลายๆไอเดียที่ผมให้เขาไปครับผมทั้งแบมแบมบ็อกซ์ด้วยแล้วก็ support เรื่องเอ่อการกินของผมด้วยครับตอนนี้ครับผมดีครับ
จริงๆแล้วแบมเป็นชอบเมนูไหนที่สุดใน เค เอฟ ซี
เอาผมชอบวิงแซบครับผมแล้วก็จะชอบอ่าอะไรนะข้าวยำวิงแซบป่ะครับผมจำชื่อเมนูไม่ได้เหมือนกันจะกินบ่อยครับส่วนใหญ่จะกินหลังโชว์หรือว่าหลังมีงานตอนดึกๆอย่างนี้ครับผม
วิงแซบกับแบมใครแซบกว่ากัน ต้องแบมกับบ้างที่นาทีนี้
อยากได้คำตอบที่แบบขายของหรือ จริงๆอะครับผม <laughs> ก็ต้องเป็น แบมแบมได้กินวิงแซบป่ะฮะ
วัน เออวันวันนี้มาร่วมงาน
อ่าครับผม
บรรยากาศ moment
ผมว่าสนุกดีนะครับผมคือไม่ได้แบบว่าเอ่อได้จัดงานแบบนี้มานานแล้วครับผมแบบว่าส่วนใหญ่จะช่วงนี้จะเน้นเป็นโชว์ครับแต่ว่าแบบได้จัดงานที่แบบว่าพูดคุยเป็นหลักกับแฟนคลับอย่างเงี้ยผมว่าก็สนุกอีกแบบหนึ่งครับผม
กับแฟนคลับ ข้างล่างก็มีงาน
ใช่ครับเหมือนมีงาน
มี
ของใครครับ
ให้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 หมายถึงงาน เค เอฟ ซี ข้างล่างก็ให้แฟนคลับเขาไปเล่นได้
อาข้างล่างครับผมเขาบอกว่ามันมีอีกอันหนึ่งอยู่ข้างล่างเหมือนกันครับผมอ๋ออันตรงนั้นก็สนุกดีครับผมก็ผมว่าผมชอบที่เขาแบบว่าเอาเมนูใหม่ๆเนี่ยมาแบบว่าทดลองแบบว่าให้หลายๆคนเขาได้แบบว่าลองกินกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูที่แบบว่าแซ่บๆหน่อย
อ่าใช่ อ่า
อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นเมนูที่เอ่อชินกับทุกคนมากครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบสนุกๆแบบว่าเป็นการทดลองที่สนุกๆสำหรับหลายหลายๆคนได้ครับผม
มีสินค้า merchandise ให้ได้เลือกซื้อหา
อาใช่ครับใช่ครับผมก็มีตัวนี้ <chuckles> ครับผมครับก็เอ่อช่วยอุดหนุนหน่อยแล้วกันครับ <chuckles>
อ่ะงั้นแบมฝากหน่อยครับสำหรับ Friend of เค เอฟ ซี
ครับผมก็ Friend of เค เอฟ ซี ครับยังไงก็เอ่อแบมแบม Box เนี่ยก็ยังได้อีกประมาณสองอาทิตย์ครับผมก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีไปครอบครองหรือว่ายังไม่มี photocard ของผมเนี่ยก็เอ่อมาร่วมสนุกแล้วก็สามารถสั่งผ่านแอป เค เอฟ ซี ได้ครับผมครับ
งั้นขออนุญาตถามต่อเลยนะแบม
ได้ครับ
ตั้งแต่จบการคอนเสิร์ตที่ราชมังมาแล้วเราไม่เจอกันเลย
อา ครับผม ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับ moment ตอนนั้นวินาทีนั้นที่ราชมัง
โอ้เอาจริงๆก็รู้สึกว่ายังวนเวียนอยู่กับ <chuckles> โมเมนต์ตรงนั้นอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่า แบบว่าก็ยังมีแบบว่าแฟนคลับหลายๆคนเขาก็ยังแบบว่ายังมาโพสต์วิดีโอแบบว่าโพสต์คิดถึงคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมก็ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เอ่อมันมีหลายๆ feeling ครับผมแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่สำคัญอันหนึ่งมากๆเลยสำหรับชีวิตผมครับผม
เราร้องไห้เร็วไปไหม
นั่นน่ะสิผมจะร้องทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแบบ ผมผมเพิ่งร้องไปแค่หกเจ็ดเพลงแล้วผมก็ร้องเลยอะครับผม <chuckles> คือ ไม่รู้สิครับ ไม่รู้ว่าร้องทำไมเหมือนกัน แต่ว่าอยากบอกว่ามันไม่ใช่น้ำตาที่เศร้าครับผม มันเป็นน้ำตาที่อาจจะมีหลาย ๆ ความหมายมากกว่าครับผม
หลายคนมองว่าแบมสร้างมาตรฐานใหม่ในการโชว์ที่ราชมัง
<chuckles> เหรอครับผม อ๋อก็ขอบคุณที่คิดอย่างนั้นแล้วกัน ถ้าเกิดถ้าเกิดคิดอย่างนั้นจริงๆผมก็ขอบคุณครับ เป็นเกียรติครับผม แล้วก็เอ่อจริงๆผมก็ทำอะไรที่ผมอยากทำแหละครับผมผมแบบผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบอกว่าแบบมาตรฐานมันเป็นยังไงอะไรมาเนี่ย แต่ผมแค่เอ่อผมอยากทำโชว์ที่คนดูสนุก แล้วก็หลาย ๆ คนที่ไม่รู้จักเพลงผมก็สามารถดูสนุกได้ด้วยครับผม คือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับของผมก็สามารถดูโชว์นี้ด้วยความสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบมค่ะแบบว่า dream come true ของแบม
อาครับผม
ตอนนี้มันแบบขนาดไหน
อืม คือ <clears throat> เอ่อจริงๆมันก็ come true แบบมาก ๆ เลยนะครับผม แต่ว่าเอ่อตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นในส่วนของผม ซึ่งมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังคาใจผมอยู่ก็คือ ก็อตเซเว่น ครับผมที่จะจัดที่ราชมังครับ แล้วก็อ๋อพอเสร็จอันนี้แล้วมันก็มี สองสาม วันนะที่ผมแบบ เออทำอะไรต่อดี <laughs> ครับผมเพราะว่าแบบตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาผมจะมุ่งเอาแต่ราชมังตลอดเลยอะครับผม แล้วพอมันผ่านไปได้จริง ๆ ผมก็แบบ เหมือนเหมือนมันก็สบายใจด้วยแล้วแบบมันก็แบบเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าแบบเราจะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างงี้ครับผมครับ
แบมจะมี world tour ด้วย ที่กำลังจะเริ่มตอน
จะมีอีกเหรอครับ
มีอยู่ไหม
ผมเพิ่งเสร็จไปเลยนะ <laughs> เอ่อ World Tour ที่จริงผมว่ามันก็มันก็ต้องมีอีกแน่นอนครับผม แล้วก็อยากทำแบบว่า World Tour ที่แบบมันสเกลใหญ่ขึ้นกว่ารอบแรกด้วยครับผม ซึ่งเอ่อเท่าที่ถ้าเกิดผมเดาก็น่าจะอีกประมาณ น่าจะประมาณต้น สองพันสิบหก สองพันยี่สิบหก ป่ะครับผม
สองพันยี่สิบหกอีกสัก
อันนี้ที่ที่ที่เดาที่เดาไว้ครับผม ใช่ครับผม
จะเริ่มสตาร์ทที่เมืองไทยอยู่ไหมฮะหรือว่ามาก่อน
อืมปกติผมจะสตาร์ทที่โซลครับผมที่เกาหลีก่อน แล้วก็เมืองไทยอยากยังไง เอาเป็นสุดท้ายไหมหรือเอาเป็นเปิดเลยไหม
เออนั่นแหละลองดูมาเปิดที่เมืองไทยเลยเออ
อืม เปิดเลย ลองเปิดที่ไทยสักรอบไหมครับผม
เปิดแล้วก็ปิดด้วย
เปิดปิดด้วย <laughs> ครับผมหรือว่าที่ไทยอาจจะแบบว่าเปลี่ยนก็ได้ครับแบบไม่โชว์กรุงเทพแหละไปโชว์
เออสองรอบ
อืม มีที่ไหนบ้างครับผม เออสวนลุมเขามีเขาจัดงานกันเปล่าสวนลุมเขาจัดป่ะไม่จัดป่ะครับผม
เธอต้อง world tour สี่ภาคไอ้ world ทั่วประเทศสี่ภาค
อ๋อทัวร์ประเทศไทยสี่ภาคเหรอครับผม
สี่ภาคเหนือกลาง
อ่ะอันนั้นเดี๋ยวอาจจะแบบทำเป็น special อีกอันหนึ่งดีกว่าครับผม แต่ว่าสมมติถ้าเกิดเป็น
เออ
World Tour จริงๆเนี่ยผมว่าเอ่ออ่ะก็อาจจะเป็นราชมังอีกก็ได้ครับ หรือว่าอาจจะแบบ คือแฟนคลับต่างจังหวัดเขามาหาเราบ่อยแล้วไงเดี๋ยวเราไปหาเขาบ้างแล้วให้คนกรุงเทพเนี่ยไปต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดีครับผม
พี่แบมขาก่อนหน้านี้บอกว่าเรา success กับคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้ว
อา
แล้วเพื่อนๆแก๊ง ก็อตเซเว่น ที่ว่าอยากจะมาอีก เราได้มีการคุยกันไหมคะว่าอยากจะมาในช่วงไหนในจังหวะไหนดีคะ
อืม อืม คือยังไม่มีคุยถึงช่วงหรอกครับผม แต่ว่าเพราะว่าตอนนี้สองคนก็ยังอยู่ในกลุ่มแล้วแบบเรายังไม่ได้รวมตัวเจ็ดคนได้อะครับผม ก็ แต่ถ้าเกิดดูๆแล้วก็ ผมบอกได้เหรอเนี่ยเออผม
เออได้บอกได้
ก็ ผมว่ามันก็น่าจะ ภายในปี สองพันยี่สิบหกป่ะครับผม
อ่า
อันนี้หัวผมคนเดียวผมคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับแบมเบอร์คนอื่นนะความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ
คิดภาพไว้ไหมครับว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมากกว่านี้อีกไหมื
อ มผมว่าถ้าเกิดทำจริงๆแล้วอ่ะอืม อยากทำเวทีตรงกลางไปเลยครับ
อ่าตรงกลาง
แล้วให้มันล้อมไปเลย ผมเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นเราเจ็ดคนกลับมารวมตัวอีกจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีหลายๆคนที่แบบว่าตอนนี้เขาอาจแบบเขาอาจจะไม่ได้ตามเราแล้วเขาก็น่าจะกลับมาดูนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็น งานที่คาใจหลายๆคนอยู่อะครับผมครับ
อย่างงาน
กดดันไหมคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าแบมพูดอะไรแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นจริงแล้วมันต้องเป็นจริงใช่
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆก็ดีครับผมคือผมก็พยายามแหละครับผมก็แบบว่า รับปากไม่ได้ว่าแบบมันจะเป็นเมื่อไหร่หรือยังไงแต่ว่าผมว่ายังไงสักวันมันจะเกิดขึ้นครับผม ครับ
อ่ะอย่างงานเพลงซิงเกิลใหม่ที่จะมี
อ๋ออัลบั้มใหม่เหรอครับผม
เอ่ออัลบั้มใหม่
ก็ comeback ในรอบเอ่อปีครึ่งเลยนะครับเพราะว่า รอบที่แล้วออกมาก็ World Tour เรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้ครับผมอืมเตรียมตัวอยู่ครับเตรียมตัวอยู่แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ สองสาม ขั้นตอนเท่านั้นครับแล้วก็ผมว่าน่าจะ ไม่ช้าไม่เร็วมากเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันแล้วครับผม
ใกล้จะเริ่มเห็นแล้วแฟนคลับสังเกตว่าเปลี่ยนสีเล็บใหม่อะไรใหม่แบบว่าจะเริ่ม เอ็ม วี หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ ยังไม่ได้ถ่ายครับอันนี้ผมรับปากเลยเอ็มวียังไม่ได้ถ่ายครับผมแต่ว่าล่าสุดผมถ่ายรูปไปแล้วครับผม
อ่า
ครับผมผมอยากจะไปล้างก่อนมาเนี่ยไม่อยาก spoil แต่ว่า
ไม่ทันละ
เขารู้ทันด้วยอืมครับผมก็อาจจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แหละครับ
Comeback ครั้งนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะ
โอ้ <laughs> เซอร์ไพรส์เหรอครับผม ก็มีนะครับ อืม อยากให้ผม spoil เยอะขนาดไหนอ่ะ อืม มันจะเป็นครั้งแรกแต่ว่าผมก็ได้ปล่อย teaser ในคอนเสิร์ตไปแล้วเนาะก็จะเป็นครั้งแรกครับที่ผมปล่อยคอนเซปต์ dark ครับผมที่เพราะว่าผมจะปล่อยเป็นคอนเซปต์ที่แบบ bright bright แบบว่าสว่างสว่างใสๆมาตลอดครับผมแล้วรอบนี้ก็เลยอยากลองเป็น dark dark รอบหนึ่งครับผมแบบเอาเป็นเต้นเป็น แรปเป็นอะไรแบบนี้เป็นหลักดีกว่าครับผม ครับ
อย่างเบมไม่ได้ทำเพลงไทยมานานอยากทำเพลงทำเพลงไทยสักเพลง
ผมอยากนะครับผมแล้วจริงๆก็มีคุยคุยกับอ่าแบบว่าเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีด้วยว่าแบบเฮ้ยเราทำเพลงไทยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ อันนั้นผมว่ามันเดี๋ยวมันจะมีเวลาที่ perfect ครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน <laughs> ครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเจอแบมทุกรอบเนี่ยแฟนๆเขาก็ตามตัวเลขเราตลอดเลย
มีคนเคยถูกไหมครับ
เอ้ย
ไม่ที่อยู่ตรงเนี้ยอ้าวจริงเหรอครับผม โอ้ทำไมผมซื้อผมไม่เคยถูกเลย
หกตัวเลย
หกตัวเลย โอ้โห หกตัวเลยแต่เล่น อันไหนครับ บน
ต้องต้องถูกกฎหมายเท่านั้นค่ะ
หกตัวคือรางวัลที่หนึ่งนะแบม
ต้องรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ต้องถูกกฎหมายเท่านั้น
เธอต้องมาแล้วล่ะงวดนี้ที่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 ถ้าออกก็คือสี่ศูนย์เนี่ย
โอ้โห สี่สิบใช่ครับผมก็สี่สิบปี เค เอฟ ซี เขาไงครับผม สี่สิบ
ขออีกสี่ตัว
สี่ตัว
เอาเอา
นี่ไง
เอาแบบไล่มาสิ
สี่ตัว <laughs>
สี่ศูนย์หนึ่งเก้าแปดสี่
หนึ่งเก้าแปดสี่สี่ศูนย์
แล้วก็ไปแล้วก็ไปสี่สี่ศูนย์นะครับผม ไม่เลยแต่ว่าถ้าเกิดมันนี้ไม่ได้อย่าโทษผมนะโทษ เค เอฟ ซี นะครับ <laughs> ปีเขาแล้วก็ครบรอบสี่สิบปีของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยครับผม <laughs>
ปีนี้จะอยู่วันนี้จะอยู่ช่วงนี้จะอยู่เมืองไทยกี่วันครับแบบ
อ๋อเดี๋ยวผมกลับพรุ่งนี้ตอนคืนแล้วครับผม
อ๋อกลับบินกลับพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ มามาถ่ายตรงนี้มางาน เค เอฟ ซี เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วผมมีอีกงานหนึ่งครับผมแต่ว่าเป็นงานปิด ครับผมกับ
เออ
<laughs> เกือบหลุดแล้ว <laughs>
เกือบหลุดแล้ว
เออแต่เออครับผม
แต่แต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็มีช่วงเวลาอยู่เมืองไทยสองสามแค่สองสามวันสองวัน
ใช่ครับก็ถึงเมื่อวานครับผมเมื่อวานก็ได้แบบว่าพัก enjoy หน่อยว่าก็มีไปกินข้าวกับทีม แอล วี มาครับผมแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวก็ลุยงานต่อแป๊บนึงแล้วตอนเย็นเดี๋ยวมีกินข้าวกับ แบรนด์ใหม่อันหนึ่งครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็พักทั้งวันแล้วก็กลับครับผมประมาณนั้นครับ
แบมค่ะคนถามเรื่องเรามูเยอะไหมคะ
เรื่องอะไรนะครับ
มูเตลูเรื่องไหว้พระเรื่อง
มูเตลูอ๋อเรื่องสายมูอ๋อเหรอครับผม ว่า <laughs> แต่แต่ละคนก็จะมีเจ้าประจำของตัวเองไม่ใช่เหรอครับผม
มีไหมมีไหม
<laughs> อะไรก็ ผมผมแล้วผมผมก็ย่านาคครับผมอ่าย่านาคครับผมส่วน ไม่รู้สิคือเออ ผมไม่ได้ไปวัดอื่นมานานมากแล้วนะผมก็จะเป็นเอ้า
อ๋อไปบ้านนา
เพชรหลุดอีกโอเค
วันนู้นทำแบบไปไหว้มาแล้วเหรอลูก
เออวันรอบนี้ไม่ได้ไปครับผมแต่ว่าตอนนั้นก่อนคอนเสิร์ตไปไปแวะไปครับผมแค่ไปสวัสดีเขาเฉยๆครับผมแล้วก็จะแบบมีแค่คือไม่ได้ไม่ได้ไปบนทุกรอบครับผมก็จะแบบวันนี้ก็แค่ไปไหว้เฉยแล้วก็ไม่ได้ขออะไรนะเขาก็คือไปแค่ไหว้สวัสดีอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็แบบแบบอะไรนะจับลูกปิงปองเงี้ย
อ่าลง
แล้วคนเขาจะถามตลอดว่าได้เลขอะไรนะ <laughs> ล่าสุด เหรอครับผม แต่ล่าสุดนี่นานมากเลยนะพี่เหรอครับผมออกมา ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเก้าหรือหกนะครับผมแต่ว่าได้มาเป็นเก้าเจ็ดพอดีก็คือว่าปีเกิดผมเลยเออใช่ครับ
เจ็ดหกเจ็ดเนาะ
แต่แต่เก้าเจ็ดมันหลายมันหลายมันหลายรอบแล้วนะครับผม
เผื่องวดนี้มาค่ะพี่แบม
เออแต่ผมอยากรู้มันมันจริงเหรอครับเรื่อง มันมันมันจะมันมันจะบังเอิญอย่างนี้ได้จริงๆเหรอ
เราอาจจะขลังจริง
จริงเหรอโอ้ผมซื้อผมไม่เคยได้เองเลย ครับผมโอเคได้ครับลองลองลองเลขนี้ดูแล้วกันครับ
เออเลขนี้นะพูดว่าเลขนี้มา
อืมลองดูดูว่าได้จริงหรือเปล่า เออถ้าเกิดอันนี้มันได้จริงๆคือ ผมจะยอมรับเลยครับว่าผมขลังจริง
เปิดสำนักแล้วอะไรเนี่ย
ถ้าขลังจะให้ทุกงวดไม่ครับเดี๋ยวของเสื่อม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับได้ครับเดี๋ยวเจอ